ท่านสมเด็จ ที่มาจากนรกท่านโกรธผมท่านบอกว่าผมนี่เป็นศัตรูกับกัมพูชาผมขอยืนยันนะครับผมเชื่อว่าท่านสมเด็จฟังอยู่แล้วคงมีคนแปลผมไม่ได้เป็นศัตรูกับชาวกัมพูชากูไม่ชอบมึง เพราะมึงระยำ ได้ข่าวว่าจะจัดทีมมือปืนมายิงผมในกรุงเทพ เฮ้ย ผมไม่ใช่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะของคุณที่มาเที่ยว แล้วคุณก็ส่งมือปืนตามมาแล้วมีคนชี้เป้ายิงเสร็จแม่งขึ้นรถกลับบ้าน ไปเช็คประวัติกูดีๆไอ้ฮุนเซนนะฮะทำไมผมต้องพูดอย่างนี้กับคุณท่านสมเด็จ มีไม่กี่คนที่รู้สันดานรู้ขี้รู้ไส้ของคุณผมรู้จักกับคุณในครั้งแรกๆที่คุณเพิ่งจะยึดกรุงพนมเปญกลับมาจากเขมรแดงตอนนั้นเนี่ยผมมีรูปให้ดูมานานแล้วคุณมีอะไรคุณมีแค่เสื้อสีขาวเก่าๆตัวหนึ่งแล้วผมขี้เกียจพูดวันนั้นคุณใส่รองเท้าแตะด้วยนั่งคุยกับผมเดี๋ยวผมจะให้เด็กเข้ารูปให้ดูคุณบอก47ปีที่คุณมีอำนาจเนี่ยคุณก็มีคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่มากนี่ไงครับ คุณซกมกมากวันนั้นไม่ได้เหมือนกับผู้นำกัมพูชาเลย สำเหมา ดูไม่ออกแต่ผมกลับชอบคุณตอนนั้นเพราะว่าคุณตีนติดดินคุณไม่ลืมตัวเหมือนตอนนี้ที่คุณลืมนะฮะก็มีคนเขาถามผมบอกว่าจะบอกว่าสมเด็จจากนรกนี้เป็นเฮียนั้นจะแรงไปหรือเปล่าผมบอกไม่ใช่ครับถ้าไม่พอใจเอาใหม่ท่านผู้ชมตั้งใจฟังสมเด็จมหาเตโชคชสารสมสู่นะฮะท่านผู้ชมไปแปลเอาเองแล้วกันผมไม่มีอะไรพูด สมเด็จมหาเตโชคชสารสมสู่ที่มาจากนรกนะฮะเอาละท่านผู้ชมครับรายละเอียดเป็นข้อข้อผมมีข้อมูลว่าปัญหาในกัมพูชามีปัญหาเยอะมากแต่คนกัมพูชาไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยมีแต่คนนอกเท่านั้นที่รู้นะฮะคือชื่อเคลมโบเดียเนี่ยมันเป็นชื่อที่ถูกต้องกัมพูชามันเคลมทุกอย่างแต่ความจริงที่มีหนึ่งเดียวนั้นมันไม่รู้จักเลยแม้แต่นิดเดียวมา เรามาที่ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา นะฮะ ราชพงศาวดารอันนี้นะฮะ ไทยไม่ได้เขียนเขมรเขียนเองแล้วไทยเอามาแปลเพราะฉะนั้นแล้วสมเด็จมหาเตโชคชสารสมสู่จากนรกอย่ามาโกรธผม นี่ของคุณทั้งนั้น เพียงแต่แปลเป็นภาษาไทยเอาละท่านผู้ชมพญานาคและฝูงเทวาได้สดับจับฟังนั้นเมื่อสัตว์ตะกวดนี้สิ้นชีพแล้วจะได้ไปบังเกิดบนสวรรค์นะฮะ คือพูดง่ายๆพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านกำลังนั่งฉันอะไรอยู่ไม่รู้แล้วก็มีตะกวดวิ่งเข้ามาแลบลิ้นสองแฉก ปั๊บปั๊บปั๊บท่านก็เลยปั้นอาหารให้แล้วก็วางให้กินตะกรวดตัวนั้นกินเสร็จก็แลบลิ้นอีกปั๊บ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 พระอานนท์ท่านก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่ามันแปลว่าอะไรท่านบอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่คือคำพูดของพระพุทธเจ้าจากข้อเขียนของคนเขมร เมื่อสัตว์ตะกรวดนี้สิ้นชีพแล้วก็จะได้ไปบังเกิดบนสวรรค์แล้วจะได้จุติลงมาเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งครองกรุงอินทปรัตนครและพระราชบุตรกษัตริย์องค์นั้นจะได้เสด็จมายังตรงนี้พญานาคที่ได้มาฟังพระธรรมเทศนานี้เองจะได้มาสร้างพระนครเป็นพระราชธานีใหญ่ให้แก่พระราชบุตรของกษัตริย์องค์นั้นประทับอยู่แล้วขนานนามพระนครเรียกว่ากรุงกัมพูชาธิบดีส่วนนานาประเทศจะเรียกว่าเขมรภาษาลุการต่อไปภายหน้าพระอินทราธิราชจะได้มาสร้างปราสาทถวายแล้วเรียกนามเมืองว่าอินทปรัตนครเป็นสองชื่อและบรรดามนุษยชาติในพระราชธานีนี้ท่านผู้ชมท่านมหาเดโชกชสารสมสู่จากนรกฟังดีๆนะ คนของคุณเขียนเองนะบรรดามนุษยชาติในพระราชธานีนี้คือในเขมร จะพูดจาสิ่งใดๆไม่ค่อยยั่งยืนอยู่ในสัตยานุสัตย์ คือโกหกตอแหลพวกคุณนะโดยบุรพกษัตริย์ผู้ตั้งต้นแผ่นดินมีชาติกำเนิดจากสัตว์ตะกรวดคือต้นตระกูลกษัตริย์คุณเนี่ยคือตะกรวดเก่าจากคำอธิบายของพระพุทธเจ้าอันมีลิ้นแฝดแตกแยกออกเป็นสองซีกครั้นทรงตรัสทำนายเหตุการณ์นั้นณที่นั้นเสร็จก็เสด็จทรงพระดำเนินไปทรงทำนายเหตุการณ์ณประเทศถิ่นอื่นๆอีกต่อไปนะฮะเอาละนี่คือตำนาน นะฮะตำนานว่า ตั้งแต่การทรงบิณฑบาตของพระพุทธเจ้าครั้นได้ทรงพระกยาหารเสร็จก็เสด็จกลับคืนสู่สำนักที่เดิมทรงพระกรุณาแบ่งส่วนอาหารบิณฑบาตนั้นประทานให้พระมหาอานนท์เถระได้รับประทานฉันด้วย ในขณะเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้ากำลังทรงเสวยพระกยาหารอยู่นั้น อันว่าสัตว์ตะกรวด ได้กลิ่นอาหารทิพย์ซึ่งมีรสโอชาก็มีความปรารถนา อยากจะใคร่บริโภคเหลือที่จะอดกลั้นอยู่ได้ ก็เลยคลานเข้ามาสู่สำนักแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าน้อมเกล้ากราบถวายบังคม จึงสมเด็จพระพุทธองค์ทรงพระกรุณาปั้นพระกยาหารนั้น แล้วทรง โยนให้ประทานแก่สัตว์ตะกรวดนั้น ครั้นสัตว์ตะกรวดได้บริโภคอาหารทิพย์เข้าไปแล้วก็รู้สึกมีรสโอชา จึงได้เลียชิวหาเลียปากตัวเอง สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงทัศนการเห็นลิ้นตะกรวดที่แลบออกมาเลียปากนั้นแตกออกเป็นสองซีกก็ทรงแย้มพระโอษฐ์จะทรงตรัสพยากรณ์ขณะนั้นพระอานนท์เถระเมื่อได้เห็นสมเด็จพระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ดังนี้ ก็ยกอัญชลีน้อมสิริกราบบังคมทูลถามว่า เมื่อได้ทรงเห็นสัตว์ ตะกวดเลียปากแล้ว ทรงแย้มพระโอษฐ์ดังนี้ยังจะมีเหตุการณ์เป็นฉันใดหรือพระพุทธเจ้าค่ะขณะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นมิ่งมงกุฎในไตรภพทรงปรารภตรัสคำทำนายทายบอกแก่พระมหาอานนท์เถระว่าดูกรอานนท์เอ๋ยจำเดิมตั้งแต่นี้ต่อไปภายหน้าเกาะโคกหมันนี้แผ่นดินจะงอกขึ้นมาอีกกว้างใหญ่แล้วจะเป็นนครหนึ่งซึ่งมีสัตว์ตะกวดที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธามากกราบถวายบังคมต่อองค์พระตถาคตโดยอำนาจกุศลที่โสตประสาทได้ยินสรรพสำเนียงพระสัทธรรมเทศนาแห่งพระตถาคตในเมื่อเวลาสำแดงให้นะฮะ
ก็เลยเป็นที่มาของ
นี่คือนะฮะก็ซ้ำอีกที เมื่อสัตว์ตะกวดสิ้นชีพแล้วก็บังเกิดในสวรรค์จุติลงเป็นพระกษัตริย์มหากษัตริย์องค์หนึ่งผมพูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วฮะต้นตระกูลของ ครอบครัวคุณหรือของคนเขมรที่ท่านสมเด็จมหาเตโชคชสารสมสู่จากนรกพยายามเคลมกับเมืองไทยตำนานพงศาวดารของพวกคุณเองบอกว่าพวกคุณเนี่ยมาจากตะกวดแล้วจะเป็นการเลยเถิดไปยังไงผมถ้าผมจะเรียกคุณว่าไอ้เหี้ย
เป็นญาติกัน
นะ
เป็นญาติกัน
เป็นคุณญาติกัน คุณเป็นญาติกัน รวมไปจนถึงไอ้ตระกูลบางตระกูลซึ่งไปสมสู่กับตระกูลพวกคุณ
อืม
ก็ไปเกณฑ์เป็นการรวมกลุ่มเหี้ยเพราะว่าชาติตระกูลถ้ามันมาจากตะกวดสมสู่คนอื่นก็ต้องมีสายเลือดของตะกวดอยู่เช่นกัน ท่านสมเด็จมหาเตโชคชสารสมสู่ จากนรก ท่านโปรดเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับอยากจะฟังเวอร์ชันเต็มๆรายละเอียดถึง47ปี ว่าคุณได้ทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองคุณบ้างรอฟังวันศุกร์ท่านผู้ชมครับ วันนี้แค่น้ำจิ้มเฉยๆนะครับ
ครอบครัวชินวัตรเขาเป็นญาติกันนี่ตอนนี้กับตระกูลคุณ
ก็ใช่ไงตระกูลชินวัตรเป็นญาติกับครอบครัวของตระกูลฮุน
ก็แปลว่า
ก็แปลว่าเป็นญาติกับตะกวด
เป็นวงเดียวกัน
เป็นวงเดียววงศาคณาญาติด้วยกันก็เลยไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ
ถึงไม่ได้ต่างกัน
ฮะ